T Pro Wireless ทำไมถึงควรซื้อตอนนี้
Come inside of my heart.
ของในกล่องมีสายชาร์จ Type C มี O-ring มีประแจหกเหลี่ยมใบประกันแล้วก็มีเครื่อง แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเยอะ
ไอหัวชาร์จเราน่าจะต้องซื้อเองนะครับ หรือถ้ามีคอมพิวเตอร์เหมือนผมก็เสียบที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะ stroke ที่ 3.5 แบตนะครับ
อยู่ที่ 1,600
มันอาจจะเปลี่ยนยากหน่อยถ้าสักไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนแบตแล้วก็สักเลย เพื่อนๆก็อาจจะไปซื้อไอ้ตัวแบตเนี่ยมาเพิ่มก็ไม่กี่บาทนะจะมีแบตแล้วก็แท่นชาร์จมาให้ด้วย แบตเนี่ยโคตรอึดสักไปเมื่อวานนี่ใช้ไฟแค่เนี่ย 4.7 รู้สึกว่ารอบมันเร็วดีนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเยอะ นี่คือเข็มที่ถูกสุดแล้วมั้งนี่นะครับ แน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ แน่นๆ นี่คือเข็มที่ผมรู้สึกว่ากากที่สุดละเพราะว่าอะไรรู้มะ คือผมเอาใส่กับไอกระบอก Thunder ผมอะกระบอกแบตผมอะ มันตรงล็อกเนี่ยมันไม่ค่อยหนาไปแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่ แต่ตัวนี้คือแน่นเลยนะ นี่คือเข็มที่กากที่สุดแล้วนะ เท่าที่ผมใช้มานะ อันนี้ผมไม่ได้นี่นะ เพื่อนๆไปเอามาเทียบเลยก็ได้ เอาหลายๆแบรนด์มาเทียบกับไอ้ตัวนี้เลยว่า ไอ้เข็มนี้ มัน คุณภาพเข็มกับยางมันดีนะเว้ย แต่ว่าไอ้ตัวล็อกมันเนี่ย ไอ้หัวตัวเนี้ยตัวบ่าเนี่ยมันเล็กนิดนึงนะใส่แล้วก็เดินเครื่องให้เพื่อนๆ ในคลิปอาจจะดูเสียงดังนะ เพราะว่ามันไมค์มันดูดเสียงเยอะนะครับผม ถ้าเพื่อนๆแบบคุ้นชินกับการสักเนี่ยจะรู้ว่ารอบมันเร็วนะ ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดได้ที่ 4 นะครับ ไม่จำเป็นต้อง jump start เลยนะครับ อันนี้ผมใส่เข็ม 11 อยู่นะครับ นี่ตีใส่มือให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้แทงเข้ามือนะ โหแต่ผมไม่ค่อยอยากปรับขึ้นไปเยอะ อันนี้6 กว่านี่ก็ ฟังเสียง speed ดิ แค่เสียงแค่นี้ก็ ผิวระบมรอแล้วนะครับ ผมว่าใช้ประมาณ 4 สัก 4 5 5 กว่าๆนี่ก็พอเกินพอแล้วนะครับ เส้นเนี่ยมันจะคมแล้วก็ตีเงาได้เนียนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันเนียนๆก็อาจจะเพิ่มไฟขึ้นหน่อยแล้วก็ drop เข็มขึ้นมาอย่าปล่อยยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างจะตีแรงสำหรับเข็มเล็กๆเนี่ย ทำงานได้ดี 3.5 นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยใครได้ทุกงานทำอยากให้มันหนึบๆเนี่ย ไปเลือกเข็มที่มันเป็นเบอร์ 12 นะครับ เบอร์ 12 ก็คือ 0.35 ใช้กับไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็ตีหนึบเหมือนกัน ถ้าเพื่อนอยากให้มันเนียนเพื่อนๆก็ใช้รหัส 10 ก็ได้ 0.30 อย่างเงี้ย ตีเนียนมากนะครับ ถ้าอยากให้มันหนึบๆหน่อยก็ใช้รหัส 12 นะครับ ทำงานได้หลากหลายพอมันก็ ไม่ได้สวยนะครับ แต่ว่า เราก็ไม่ได้เอามาสวยที่จอมันเรามาสวยที่งานอยู่แล้วใช่ปะ ที่จริงเราถ้าเราเก่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูโวลต์ก็ได้นะครับ เราสักแล้วเราก็ฟังเสียงเครื่องเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคอยมานี่โหหูนี่อย่างกับนักดนตรีอ่ะ คือหูนี่แม่งสำคัญสุดๆเลย เวลาสักเครื่องคอยนะ เครื่องคอยเนี่ยมันจะมีความแบบคลาดเคลื่อนของแบบความอ่อนความร้อนของแม่เหล็ก ความอ่อนของใบตีอะไรเนี่ย เราจะต้องสักไปด้วยแล้วก็ปรับไปด้วย คือในยุคนั้นคือมันมากเลยไอ้เครื่องตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆมีหลายตัวแล้วนะครับ อยากเก็บมาไว้สักตัวนะ ผมว่ามันเป็นเครื่องสำรองที่ดี หรือเพื่อนๆจะเอามาใช้เป็นหลักเลยก็ได้นะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้น ถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องแบบพวกเครื่องจีนเครื่องอะไรแบบถูกๆแบบว่ามอเตอร์เนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้ซื้อบ่อย เอาจริงๆอันนี้ มีประกัน 1 ปี ถ้าเพื่อนๆไปกดในแอปไม่มีส่วนลดนะครับ เพื่อนๆไปกดไปซื้อกับพี่นัทนะครับ ผมขอส่วนลดไว้ให้ด้วยนะครับ ผมปักเฟซแกไว้ให้เลย แล้วผมขอส่วนลดไว้ให้แล้ว ก็บอกว่ามาจากช่องช่างแคนนะครับผมจะมีส่วนลดให้ จาก 5,000 กว่าบาทเหลือ 2,500 นะครับ บวกกับเพื่อนๆไปขอส่วนลดอีก คิดรู้ว่าจะเหลือน้อยแค่ไหน ก็แค่นี้แหละเพื่อนๆ แล้วก็เข็มด้วยถ้าเพื่อนๆต้องการใช้เข็มถูกๆนะครับ จะบอกว่าคุณภาพดี มันก็เกรงใจรุ่นใหญ่ที่เขาแบบแพงๆแบบ กล่อง 400-500 เงี้ยนะครับ ไอเนี่ยมันก็ไม่ถึง 200 นะครับผมก็เกรงใจหน่อยนะครับ แต่ก็ พอใช้ละกันนะครับผม ก็ตามนี้เลยเพื่อนๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิม คลิปหน้ามีอะไรไม่รู้